ร้านนี้ไม่มีเงินกินฟรี
ยอดฝีมือสายซุ่มขาหมูเย็นหมุนติ้วติ้วติ้วข้าวผัดปูก้อน 60 บาท
วันนี้จะพามากินอาหารระดับเหลาริมทาง มีลุงหน้าตาดีแนะนำมา ราคาดีอาหารโดน
มาที่สาธุประดิษฐ์ซอย3ที่ริมถนนเลยนะกลัวขับเลยให้สังเกตป้ายนี้ ร้านนี้ชื่อครัวประภาสร้านข้าวต้มตึกแถวสไตล์พิมพ์นิยม
วรยุทธ์ของพ่อครัวท่านนี้
เล่นกับไฟได้อย่างยอดยุทธทอดมันกุ้งคุมสีได้อย่างกับทองรูปพรรณขาหมูเย็นร้านนี้ homemade พ่อครัวเขาหมักเองเลยนะ จัดมาจานเด็ดนะ combo set แบบพอดีอิ่ม
เปิดตัวด้วยออเดิร์ฟเย็นขาหมูเย็น เสิร์ฟคู่กับขิงดองและน้ำจิ้มจิ๊กโฉวลักษณะลายหินอ่อนหอมเครื่องเทศรสออกหวาน มาที่ทอดมันกุ้งอร่ามทอง
มาแบบกรอบนอกนุ่มใน ร้านทำเองอัดแน่นด้วยหมูและกุ้ง จานนี้ก็ไม่ธรรมดาสุกี้แห้งหมู เมนูยอดนิยมของร้านนี้เลยครับ เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้สูตรของทางร้านนะผัดมาคือดี ไฟแรงหอมกระทะ
หมูหมักมาก็นุ่มนะ
ต่อด้วยบะหมี่เบคอน กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดและจิ๊กโฉวบะหมี่ลวกมาเส้นนุ่มเกือบแฉะหน่อยนะ
สาวกเบคอนจงอวยพรให้กับสิ่งนี้ ได้เวลาดาวเด่นของเราข้าวผัดปู 60 บาท ลักษณะตามหลักฮวงจุ้ย เม็ดร่วนไข่เกาะข้าว
ปูเป็นก้อนไม่ใช่วิญญาณใครมาก็สั่งจานนี้ และสำหรับร้านนี้ที่มาต้องสั่งเลยนะครับ คือข้าวผัดปูและสุกี้แห้งครับผม
อร่อยแบบขอคารวะ
ใครอยากกินอาหารอร่อยเหลาๆริมทางเชิญที่ครัวประภาสได้นะครับ
เห็นป้ายแบบนี้อยากรู้เลยว่ามีคนไม่มีเงินมากินฟรีจริงปะ
อ๋อมีครับวันหนึ่งก็คนสองคนสามคนนะครับ แล้วแต่ ก็เป็นแล้วแต่ถ้าผมมีทำอะไรติดอยู่ของลูกค้าก็จะทำให้เขาไปเลยครับข้าวหนึ่งกล่อง สาธุประดิษฐ์ซอย 3 จอดรถลงมาทานได้เลยครับผม